โอเคครับ ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Sword Art Online Memory Defect นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับการสุ่มกาชาวันนี้ก็มีตู้ฟรีที่เป็นธาตุไฟนะครับ ชุดนักเรียน คือสุ่มฟรี step แรก ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยมาทำไอซีรีส์หนึ่ง step ต่อนะครับ ก็หายไปนานนานเลยสำหรับคลิปสุ่มกาชา ก็ไม่มีงบเปิดนะ วันนี้โอกาสก็คือ ไหนๆก็มีโอกาสอะกาชาฟรีอะทั้งที ก็ไม่ได้ login เกมมานานพอสมควรนะ เพราะว่าเนื่องด้วยปัญหาบางประการที่ไม่สามารถ login Facebook ได้ของเกมนะ แต่ว่าเขาก็ได้แก้มาแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอะเพราะว่าโทรศัพท์ผมมีปัญหา ก็ต้องเล่นในคอมเนี่ยตามที่เห็น แล้วในคอมมันก็เล่นไม่ได้ดีอะไรมาก พอที่จะแบบควบคุมตัวละครได้อิสระ พอจะได้เล่นแบบเทพซ่าอะไรขนาดนั้น ก็เลยแค่ login ไปวันๆครับ login ไปวันๆแล้วก็ดองอีเวนต์ อีเวนต์ไหนหมดก็ปล่อยผ่านนะก็วันนี้คือตู้ฟรี แต่ภาพก็อาจจะ bug bug นิดหน่อยนะ เนี่ย บางอันก็ไม่โหลด ขนาดอาวุธ ขนาดอาวุธยัง ดูดิ ขนาดอาวุธยังไม่โหลดอ่ะ เอ่อ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงกับมันดีวะ นั่นแหละครับ ก็คือมัน bug bug นิดหน่อยก็เลยไม่ได้ไม่ได้มาเล่นนะ เพราะว่าไม่รู้จะเลือกอาวุธหรือของอะไรใส่ยังไงดีภาพก็ไม่ขึ้น เนี่ย ภาพก็ bug ก็รอเล่นในมือถือแล้วกัน อันนี้ก็มันมันยังสุ่มได้อะก็ก็เลยจะมาสุ่มแล้วกันนะครับ ก็ไปสุ่มเสร็จแล้วเราเข้าไปดู skill อะนะ <laughs> เออ เอฟเฟกต์สี่ดาวโหซีไม่มืดว่ะ ได้ไหมเนี่ย แย่ละ ไม่ได้เกลือ ดูดิ <laughs> ตัวอะไรวะเนี่ย มันคือตัวอะไรอะ bug เกินอะ ภาพก็ไม่ขึ้น โอเคสำหรับ step แรกก็เกลือไปเรียบร้อย เป็นตัวค้อนกับ rapier เนาะสำหรับยูกิกับลิซาเบธนะครับ อ่าในดูความสามารถซิความสามารถก็คือ อ่าจำนวนฮิตนะครับ เพิ่มขึ้นตอนตีธรรมดาโอ้ตีธรรมดาได้ฮิตเยอะกว่าปกติเหรอ น่าสนใจนะ อ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ skill สามนะครับ อ่าเพิ่ม critical rate นะครับ ให้ party member ทั้งหมดนะ แล้วก็ heal ตัวเองนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็น heal แบบ auto เอ้ย มันไม่ใช่ auto ดิ ถ้า Recovery ก็คือกดปุ๊บได้ heal เลย ถ้า auto มันจะค่อยๆเด้งนะ อันนี้เป็น critical rate แล้วก็ heal ทันทีเลยเวลากด skill นะครับ อ่า แล้วก็เมื่อปลด limit จะเพิ่ม critical rate ก็คือเพิ่มเยอะขึ้นนั่นแหละ เพิ่มอาจถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะเนี่ย ก็คือติดอาจจะติดคีย์ตลอด ก็คือ limit break สี่นะ ส่วนตัวละครน่าจะเป็น เอ็ม พี Link นะ ถ้าที่เห็นมันผ่านมา เดี๋ยวผมขอเช็คก่อน อ่ะมาดูตรงนี้ได้นะครับ เอ็ม พี ที่ใช้นะครับ หนึ่งร้อยสิบสอง ถ้าใช้อาวุธก็จะเหลือ หนึ่งร้อย นะ ใช้อาวุธที่ลด เอ็ม พี ลงไปนะครับ เพิ่ม Critical Rate เนาะ ฮิวตัวเองประมาณนี้ เป็น เอ็ม พี Link นะครับ เมื่อ Limit Break สองครั้งหรือก็คือ อ่า เวลเก้าสิบนั่นแหละครับ จะมี skill slot ให้อัพนะครับ ก็จะ link เอ็ม พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าสมมติตัวหนึ่งตีได้ทีละยี่สิบ อีกตัวก็จะได้ทีละยี่สิบด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ปลดไม่ถึงสอง ตัวตีตีได้ทีละยี่สิบ ตัวที่เป็นลิงก์อ่ะที่ยังไม่อัพเก้าสิบอ่ะ มันก็จะได้ทีละสิบได้ครึ่งหนึ่งนั่นเอง เมื่อ limit สี่ครั้งก็จะเป็น อ่า critical rate เพิ่มขึ้นจำนวนมหาศาลก็คือโอกาสคีนั่นแหละ มันก็จะทำให้ติดคีบ่อย แทบไม่ต้อง parry แล้วก็ยัดแล้วก็ตียัดตียัดตีได้เรื่อยๆครับ นั่นแหละ น่าจะดี เป็นธาตุไฟเนาะ เวลา cross partner ครับ เป็นธาตุไฟ cross สีแดงกับธาตุไฟเนาะ ก็ดีมาก เพราะว่าเราสามารถ cross แดงกับตัวอะไรก็ได้ ไม่เหมือนบางตู้ที่แบบต้อง cross กับตัวละครถึงจะเป็น cross แดง cross แดงกับ cross ธรรมดาต่างกันยังไง cross แดงก็จะมีระเบิดด้วยนะครับ ระเบิดหกฮิตตอนจบนะ ก็จะเพิ่ม damage ขึ้นเยอะมาก แล้วก็ cross แดงจะบวก damage ตอน skill ด้วยนะครับ ตอน cross ธรรมดาก็นั่นแหละก็ก็ธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ อ่า leader skill นะครับ ให้ธาตุไฟ อ่า attack บวกห้าต่อสิบ combo สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ attack บวกห้าเปอร์เซ็นต์ก็คือสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็แปลว่ามันจะได้สูงสุดตอนเราทำ combo สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ ก็ attack ก็จะเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ อืม บวกให้เฉพาะธาตุไฟนะครับ อันนี้ เป็นตัว assist แน่นอนครับ assist อืม ประมาณนั้นครับ ธาตุไฟนู่นนี่นั่น อ่า skill ติดตัวจะเป็น cancel stun นะครับ กัน stun แล้วก็ auto parry ประมาณนั้นสำหรับตัวละครก็สามารถ อ่า เดี๋ยวไปดู skill ก่อนดีกว่า <laughs> ไม่รู้จะมีอะไร bug ไหมนะ ผมยังไม่ค่อยยังไม่เคยเล่นในคอมเลย ขนาดภาพยัง bug เลย <laughs> โอเค สไตล์ตัวค้อนกดชาร์จจะเป็น super armor นะครับ ตียังไงก็ไม่ล้มนะ ฮิตไม่หายด้วย ประมาณนั้น อ้าว โอเค เกมหลุด โอเคครับ ก็กลับมาแล้วนะ เมื่อกี้เกมหลุดมากด skill ยูกิ อ้าว โอเค พอเลิก <laughs> ก็นั่นแหละครับ แล้วจอเป็นอะไรยืดยาวเชียว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวน่าจะต้องได้เล่นในมือถือ น่าจะต้องได้เล่นในมือถือ เพราะว่าในคอมมีปัญหาเกมหลุดเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามนะครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ